สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่ม กรรชัยฝากข้อความนี้บอกถึงสรยุทธในวันที่ได้รับอิสรภาพเมื่อวันที่ 14 มีนาคมนายสรยุทธสุทัศนจินดาอดีตพิธีกรรายการข่าวได้รับการพิจารณาพักโทษโดยเหตุพิเศษโดยเข้าสู่กระบวนการคุมประพฤติโดยใส่กำไลอิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวจนกว่าจะครบกำหนดโทษเป็นระยะเวลา 2 ปี 4 เดือนคือตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม 64 ถึงวันที่ 26 กรกฎาคม 66 และต้องรายงานตัวกับกรมคุมประพฤติตามกำหนดจนกว่าจะพ้นโทษซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าจะกลับไปทำงานรายการข่าวที่ช่อง 3 ที่เดิมโดยการที่สรยุทธได้รับการพักโทษครั้งนี้หมวยอริสรากำธรเจริญได้พูดในบางช่วงบางตอนไลฟ์สดวินาทีปล่อยตัวสรยุทธพิธีกรมากความสามารถว่าหนุ่ม กรรชัยบอกผ่านหมวยอริสราว่ารอพี่ยุทธกลับมาเป็นแม่ทัพแล้วพี่หนุ่มกับพี่หมวยจะคอยเป็นทหารให้พี่ยุทธขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ